สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จูนก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งต้นนี้นะคะชื่อว่าต้นคว่ำตายหงายเป็นนะคะ และก็เชื่อว่าตอนสมัยเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ทุกคนคงรู้จักต้นนี้กันดีค่ะ เราชอบเด็ดใบของเขานะคะ มาวางแล้วก็เพาะให้เขาออกตรงรากตรงกลีบใบนะคะ เมื่อต้นเขาโตมาเราก็มีความรู้สึกว่าเราภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เห็นต้นเขางอกออกมานะคะ และเราก็จะเรียกชื่อเขาว่าต้นเปาะแปะนะคะ เพราะใบเขาจะเปราะมากนะคะ แล้วก็หักได้ง่ายมากค่ะ ซึ่งต้นนี้นะคะก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปฟังสรรพคุณของเขาเลยค่ะ ในส่วนรากของเขานะคะ เราจะนำมาตากแห้งนะคะ และใช้เป็นยาลดไข้นะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ค่ะ และรากและต้นนะคะ ก็สามารถนำมาเป็นยาแก้ไอ เป็นเลือดนะคะ หรือไม่ก็อาเจียนเป็นเลือด รักษาได้เลยค่ะ และหากมีอาการเจ็บหน้าอกหรือมีอาการไอนะคะ เราก็สามารถใช้ใบของเขานะคะ มาวางที่หน้าอกเพื่อรักษาอาการได้ค่ะ หรือหากมีอาการปวดหัวนะคะ ก็สามารถใช้ใบวางได้ด้วยเช่นกันค่ะ และหากเป็นโรคผิวหนังนะคะ หรือเป็นหูดนะคะ หรือเป็นตาปลานะคะ เราสามารถใช้ใบนะคะตำพอกเป็นยาฆ่าเชื้อได้เลยค่ะ และหากเราเกิดแผลสดนะคะ อย่างเช่นมีดบาดนะคะ เราก็สามารถใช้ใบของเขานะคะ มาตำพอกนะคะ เพื่อห้ามเลือดรักษาแผลสด และให้แผลหายเร็วแห้งไวได้ด้วยนะคะ และหากมีอาการปวดกระดูกปวดตามข้อนะคะ เราก็สามารถใช้ใบหรือต้นนะคะ มาตำพอกได้ด้วยลดอาการได้ค่ะ และใครที่ชอบปวดหลังปวดเอวนะคะ เราก็สามารถเอามาหั่นเป็นฝอยนะคะ แล้วตุ๋นกับไข่ รับประทานเป็นยาแก้ปวดหลังปวดเอวได้เลยค่ะ หากเดินหกล้มแล้วเคล็ดขัดยอกนะคะ เราก็สามารถนำ ใบมาคั้นเป็นน้ำนะคะ ทารักษาโรคเคล็ดขัดยอกข้ออักเสบได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสรรพคุณของต้นคว่ำตายหงายเป็นนะคะ มีสรรพคุณเด่นๆมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เราลองหามาปลูกติดบ้านไว้สักต้นสองต้นก็ได้นะคะ เผื่อมีบาดแผลสดนะคะ ก็รักษาได้หายเร็วแล้วก็เป็นอาการรักษาที่ง่ายและสะดวกด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ